จังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมจัดกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโครงการ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ ณ วันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ แสดงออกถึงความรักที่มีต่อแม่และแม่ของแผ่นดิน เสริมสร้างความสามัคคีของคนในชาติ และเพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพของประชาชน ในการร่วมการออกกำลังกายให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เสริมสร้างความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อสถาบันเล็กๆ ที่เรียกว่า ครอบครัว
ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับภูมิใจภาคภูมิใจกับวงตระกูลนะครับ เพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ได้ทำเพื่อแม่ของแผ่นดินนะครับ
มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านสองล้อเรา